ไปได้ช่องสี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
สวัสดีครับไปอยู่ห้องไหน ไม่คุยอีกแล้ว
ระดับชั้นเกรดเอนะคะ เรื่องเลขยกกำลังไปดูกันเลยค่ะ
อ๋อสอที่
ค่ะดูบทนิยามนะคะ
เรียน
ถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วย a ยกกำลัง n มีความหมายดังนี้ก็คือ a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยๆ n ตัว เรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขยกกำลัง ที่มี a เป็นฐานนะคะ และ n เป็นเลขชี้กำลังค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ห้ายกกำลังสี่ อ่านว่า ห้ายกกำลังสี่ หรือ ห้ากำลังสี่ หรือกำลังสี่ของห้านะคะ ห้ายกกำลังสี่ เขียนแทนด้วย ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า คูณ ห้า นะคะ ห้ายกกำลังสี่ มี ห้า เป็นฐาน และมี สี่ เป็นเลขชี้กำลังนะคะ ย้ำนะคะ ห้ายกกำลังสี่ เขาเรียกว่าเลขยกกำลังนะคะ มี ห้า เป็นฐาน และมี สี่ เป็นเลขชี้กำลังค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปเลยนะคะ ในกรณีที่ฐานติดลบนะคะ เราจะมีวิธีการอ่านสองแบบดังนี้นะคะ ก็คือ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่ หรือกำลังสี่ของลบสามนะคะ ซึ่งลบสามกำลังสี่เขียนแทนด้วยลบสามคูณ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 กันทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ซึ่งลบสามยกกำลังสี่มีลบสามเป็นฐาน และมีสี่เป็นเลขชี้กำลังนะคะ อ่า ย้ำนะคะ ลบสามเป็นฐาน สี่เป็นเลขชี้กำลังค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดนะคะ เขียนแทนด้วยเจ็ดยกกำลังสี่นะคะ ซึ่งมีเจ็ดเป็นฐาน สี่เป็นเลขชี้กำลังนะคะ สี่ในที่นี้มาจากไหน มาจากเจ็ดคูณตัวเองซ้ำสี่ตัวค่ะ ถัดไปนะคะ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม เขียนแทนด้วย ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ซึ่ง ศูนย์จุดสาม เป็นฐาน สอง เป็นเลขชี้กำลังค่ะ ถัดไปนะคะ ลบสอง คูณลบสอง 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 เขียนแทนด้วยลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะ ลบสอง เป็นฐาน สี่ เป็นเลขชี้กำลังค่ะ ถัดไปนะคะ a คูณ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  a เขียนแทนด้วย a ยกกำลังห้าค่ะ ให้นักเรียนระวังเลขยกกำลังที่มีเครื่องหมายติดลบมีสองกรณี กรณีที่หนึ่งหมายถึงลบสองคูณลบสองคูณลบสองคูณลบสองลบสองคูณตัวเองซ้ำกันสี่ตัว อ่านว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ เมื่อนักเรียนหาผลคูณจะได้คำตอบเท่ากับสิบหก กรณีที่สอง ลบวงเล็บสองคูณสองคูณสองคูณสอง อ่านว่าลบของสองยกกำลังสี่เมื่อนักเรียนหาผลคูณได้คำตอบลบสิบหก จะสังเกตได้ว่าทั้งสองกรณีนี้คำตอบแตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาว่าห้ายกกำลังสามแทนจำนวนใด ค่ะห้ายกกำลังสาม ห้าเป็นฐานมีสามเป็นเลขชี้กำลังเขียนในรูปการคูณได้ห้า คูณ ห้า คูณห้า อ่านักเรียนหาคำตอบช่วยกันค่ะ Very good ค่ะคำตอบที่ได้คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะสรุปได้ว่าห้ายกกำลังสามแทนจำนวนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองแทนจำนวนใด เราไปคิดช่วยกันเลยค่ะ ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เขียนในรูปการคูณจะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ คูณเศษหนึ่งส่วนสี่ ห้าการเรียนเศษส่วนเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนอ่ะตัวเศษคูณกันหนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่งตัวส่วนล่ะคะนักเรียนคิดได้เท่าไหร่สี่คูณสี่ได้ เป็นกูดค่ะสิบหกค่ะดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งหมดยกกำลังสองแทนจำนวนเศษหนึ่งส่วนสิบหกค่ะดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะค่ะตัวอย่างที่สามนะคะจงหาว่า ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่แทนจำนวนใดเราไปคิดช่วยกันเลยค่ะ ค่ะ ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่มี ศูนย์จุดสาม เป็นฐานสี่เป็นเลขชี้กำลังนะคะเขียนในรูปการคูณได้ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม อ่ะ เราจะได้ ศูนย์จุดสาม คูณตัวเองซ้ำกัน สี่ ตัวนะคะ นักเรียนช่วย teacher หาคำตอบสิคะ ได้เท่าไหร่คะ Very good ค่ะ ได้คำตอบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง เก่งมากค่ะ ดังนั้น ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ แทนจำนวน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher อัญชลีฝากเรื่องการเขียนเลขยกกำลังนะคะ การเขียนเลขยกกำลังเขียนในรูปของ a ยกกำลัง n ซึ่งมีค่าเท่ากับ a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยๆ n ตัว เรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐาน และ n เป็นเลขชี้กำลัง teacher ขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวน อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ